โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยผมก็มาอยู่ในเกม WarzLastZ นะผมก็วันนี้ก็จะมาเปิดตั๋วกิจกรรมกันนะโห คือกิจกรรมมันมาในของเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะผม ตอนนี้เป็นตอนพิเศษสั้นๆนะผมทำแบบแป๊บเดียวนะผมเพราะอะไรครับ เพราะอะไรนะผมกูมีตั๋ว3ใบเองนะผมโคตรน้อยเลยโอ้โหคือแบบ ผมพลาดตรงที่ว่าผมมาเล่น กิจกรรมเนี้ยช้าไปนะผมเลยไม่มีเวลาได้ฟาร์ม ไม่ใช่ไม่มีเวลาเลยฟาร์มมีเวลาได้ฟาร์มมันน้อยมากเลยนะผม ซึ่งไม่ได้มีตั๋วอะไรกับแลกอะไรกับเขาเลยนะผมของเขาดิเห็นไหมเขาเปิดเป็นร้อยเป็น10กันของผมมี3ใบ3ใบนี่หวังอะไรได้บ้าง แล้วดูนะโอ้โห คือจะอธิบายก่อนกิจกรรมเนี้ยก็คือช่วงสงกรานต์นะผมช่วงสงกรานต์เขาจะเปิดกิจกรรมให้เล่นนะผมก็มีปล่อย drop ของกิจกรรมก็จะมีเป็นพวกเศษของกิจกรรมที่ผมเอาไว้ craft นะผมอย่างเช่นอะไรวะ บอลเนี่ยบอลน้ำอย่างเงี้ยบอลน้ำ ถังน้ำแล้วก็แป้ง ไอ้แป้งอ่ะแป้งไว้ปะหน้าสงกรานต์อ่ะแล้วก็พวงมาลัยนะผมก็ต้องเก็บให้ได้ทั้งหมด4อย่างนี้นะผมซึ่งพวงมาลัยจะ drop จากบอสเท่านั้นนะผมและของอื่นๆยิบย่อยออกจากซอมบี้นะผมแต่ไม่ได้ออกง่ายถี่จนเกินไปนะ ออกอัตรา drop ก็ประมาณ 40% น่ะ 30-40% น่ะออกจากพวกซอมบี้ทั้งหลายอย่างเงี้ยและได้4อย่างเนี่ยเอามา craft รวมกันนะผม1ชิ้นนะครับตั๋ว1ใบใช้ craft ทั้งหมด4ของกิจกรรมนะผมก็ใช้เงินดอลทั้งหมด 10,000 บาทนะผมในการ drop ในการ craft เนี่ย1ตั๋วนะผมซึ่งผมมีอยู่3ตั๋วนะผม ถ้าถามว่าทำไม ไม่ไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่น แม่งแพงครับโอ้โหแม่งแดกโคตรแพงผมซื้อแม่งก็แพงผมคือแบบเอาที่มีแล้วกัน เรามาดูของข้างในผมสำหรับกล่องแรกนะผมไอ้กล่องนี้ มันเป็นตั๋วเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป็นของอ๋อเป็นของคริสต์มาสนะผม อ๋อมันเป็นของคริสต์มาสใครที่เคยเล่นอยู่แล้วอ่ะมันจะมีแล้วนี้ดาบหายไม่รู้ เอาไว้จิ้มผีทีเดียวตายมั้งไม่รู้เหมือนกันเรามาดูนี่กันดีกว่าผมมีโอกาสได้ SP66 นะครับผม ซึ่งเมื่อวานเนี่ย มันไม่ได้เอา SP มาใส่นะมันไม่ได้เอา SP มาใส่นะผมจำไม่ผิดประกอบไปด้วย SP นี่คือของที่ดีที่สุดต่อไปก็เป็น เมซีอ่ะน่าจะเป็นตัวละครเป็นอีเมตัวผู้หญิงนะผมก็ต่อไปก็เป็นกระเป๋า60โลนะผมใช่ไหมมันมีเขียน60เนี่ยกระเป๋า60โล อันนี้กระเป๋า Baby Shark ตืดๆนะผมก็ไม่รู้หนักเท่าไหร่แล้วต่อไปก็ล็อกเกอร์ Baby Boss นะผม อ๋อไอ้เหี้ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่โชคเลยไอ้เหี้ย อันนี้ก็เป็นล็อกเกอร์เหมือนกันผมอันนี้ดูดีกว่าเยอะเลยมันดู บอสแช่น้ำผม อันนี้ก็เป็นแบบ บอสแบบใส่กระเป๋าไว้เล่นน้ำ สงกรานต์มั้งอะไรไม่รู้แต่นี้ผมถ้าเกิดอยากได้นี่อยากได้นี่ก่อนต่อไปก็จะเป็น DX 90 อันนะผม แล้วก็ GC ผมแต่ GC 8 อัน แต่ผมไม่รู้ว่า 1 อันนี้มันได้เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย ต่อไปก็เป็นพรีเมียมนะผมพรีเมียม 10 วันนะผม ต่อไปก็เป็น C Max 30นะผมแล้วก็โล่ไม้ แล้วก็โล่เหล็ก ครับผมอย่างละ120แล้วก็80 อันนะผมต่อไปก็ตู้เซฟ1ตู้ แล้วก็ยาคาร์บ190นะครับผมโล่ละฮะ CB Riot นะผมก็ CB Basic นะผม จากละ50แล้วก็70นะผมต่อไปก็ GC 6 ใบ แล้วก็ GC 4 ใบนะผมแล้วก็พรีเมียม5วันซึ่งเมื่อวานเนี้ยแรกๆผมจะทำก็ได้นะผมแต่ผมเห็นของมันทุเรศนะผมของแต่ละวันไม่น่าจะเหมือนกันนะผม เนี่ยอย่างเนี้ย ไอยาคาร์บเนี่ยเมื่อวานเนี้ยถ้าเกิดผมเปิดไปอ่ะมันมีโอกาสได้แค่1อันนะผมคือมันโคตรเหี้ยเลยนะผม โคตรเหี้ยเลย ไอของดีๆเนี่ยมัน drop ยากนะผมแล้ว3ใบนี่คือถ้าเกิดผมได้ เนี่ยถ้าเกิดผมได้ตั้งแต่ ไม่รวม C Max เนี้ยเอาเป็นพรีเมียมขึ้นไปอ่ะก็บุญตายห่าแล้วผมก็ หวังว่าผมจะมีดวงกับเขานะผมใน3ใบนี้ปุ๊บเป็นราง นะผมแบบแปะอย่างนี้ไว้จัดไปใบแรก เฮ้ย GC 6ใบ โอ้โห ก็ดีว่าออก4ใบอ่ะ โอเคกล่องที่2อ้าวโคตรกากเลยเหลือใบเดียวแล้วผมอยากได้ล็อกเกอร์ฮัลโหล อยากได้ล็อกเกอร์ ออกปรับเข้าใหม่ ใบสุดท้าย คุยไอ้เหี้ยโคตรกากเลยเหี้ยเอ้ย โอ้ยแต่ก็ โอ้โหเสียดายนะโอ้โหอยากได้ล็อกเกอร์ โอ้ แล้วก็โอเคสำหรับกิจกรรมนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมโห เสียดายว่ะเหี้ย3ใบแต่จะหวังหายได้3ใบเขาเปิดกันเป็น10 20ใบนะผมก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะผมก็ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้วกันผมไปโหลดกันได้นะผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย